สวัสดีครับ วันนี้ เป็น วันที่อากาศดี นะ บรรยากาศตามทุ่งนานะครับบ้านๆก็อยากจะมาชวนพี่น้อง มาบริหารร่างกายนะครับ ก่อนจะออกไปทำงานหรือทำไร่ทำนาแล้วแต่นะครับการบริหารร่างกายสำคัญมาก เป็นการยืดเส้นยืดสายให้กับร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมในการ ทำงาน จะเป็นงานออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวจะมาแนะนำการออกกำลังกายแบบง่ายๆนะครับคล้ายๆเป็นพื้นฐาน ที่จะ ไป ออกกำลังอย่างอื่นจะไปเตะบอลหรือไป ขุดดินนะครับได้หมดถ้าเรา เตรียมความพร้อมดีร่างกายก็พร้อมที่จะทำงานหนักได้นะครับอันนี้เป็นพื้นฐาน ถ้าจะว่าไปสำหรับคนที่จะไปรำมวยรำอะไรอันนี้คือ เป็นการคลายเส้นยืดเส้นหรือว่า ปรับสมดุลในร่างกาย การปรับสมดุลร่างกายนะท่าที่สำคัญเลยนะครับอยากจะแนะนำเป็นท่าแรกก็คือการยืนนะครับ การยืนที่ถูกต้อง ในการ ออกกำลังกายหรือว่าเตรียมความพร้อมบริหารร่างกายแนวนี้นะครับ ก็คือการยืนแบบ ขนานนะครับ ขนานไปกับ พื้นดินโดยใช้ปลายเท้ากับ ส้นเท้านี่เสมอกันไม่ยืนกลางไปทางใดทางหนึ่งนะครับ นะ ดูจะไม่ใช่เป็นการยืนตามธรรมชาติของเราเท่าไหร่แต่นี่ก็มันเหมาะกับการปรับสมดุลนะครับ ยืนเป็นเลข11นะหรือว่าเป็นรางรถไฟนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะต้องกว้างเท่าไหร่ก็ลองวัดดู ไหล่เรานะครับใช้เท้าวัดก็ได้นะครับประมาณนี้ เราก็กะ ก็พอดี เมื่อยืนได้ลักษณะที่ดีแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะแนะนำท่าแรกเลยนะครับ ท่าแรกที่จะแนะนำให้ทำก็คือเราก็ไล่มาจากเรื่องแขนเรื่องหัวไหล่พวกนี้ก่อนนะครับ เป็นท่าเหวี่ยงแขน เหวี่ยงแขนคือ โดยใช้มือเนี่ย คว่ำนะแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหลัง แล้วก็ส่วนที่มาข้างหน้าเนี่ยมือมันจะกระเด้งมาเอง เหวี่ยงไปข้างหลังกระเด้งมาประมาณช่วงลำตัว ท่านี้ก็จะช่วยให้ ระบบ เขาเรียกว่าอะไรต่อมน้ำเหลืองบริเวณที่อยู่ใต้รักแร้บริเวณนี้นะครับ เกิดการ ออกหรือว่ากระตุ้นให้ทำงานนะครับทำให้การทำงานของระบบ ตรงนี้มันดีขึ้นหลายคนก็บอกว่า มัน ทำให้บำบัด อาการของโรคบางอย่างได้ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าน้ำเหลืองก็สำคัญในเรื่อง เลือด ทำอย่างนี้ก็ประมาณ จริงประมาณ12ครั้ง แต่บางคนอาจจะอธิบายหรือว่าตามศาสตร์ตามสูตรอื่นอาจจะบอกว่าเป็นร้อยครั้งเป็น หลายๆครั้ง ก็ ไปปรับประยุกต์ใช้เอานะครับแต่สำหรับที่จะแนะนำก็คือว่าสำหรับคนที่มีเวลาน้อย ก็แค่นี้พอนับในใจ12ครั้ง ประมาณนี้นะครับท่านี้ อีกท่าหนึ่งก็ใกล้ๆกันนะครับเป็นเรื่องของแขนนี่แหละแต่เราจะเหวี่ยงออกข้าง การเหวี่ยงก็คือว่าเราเหวี่ยงไป ซ้ายขวา แล้ว ตาเราเนี่ยก็เวลาเหวี่ยงไปข้างหลังเราก็จะมองที่ส้น มองให้เห็นส้นของเรา โดยใช้ถ้าเหวี่ยงซ้ายก็ใช้มือขวา ตีไปที่สะโพกของเรา เหวี่ยงขวาใช้มือซ้ายตี ประมาณนี้ ก็เหวี่ยงไป12ครั้ง ช่วงนี้ก็จะได้รับการ เคลื่อนนะครับช่วงสะโพกช่วงเอวแล้วก็ทั้ง แขนหัวไหล่นะครับ อีกท่าหนึ่งต่อเนื่องกันเลยนะครับก็เป็นท่าที่เหวี่ยงเหมือนกันแต่เป็นการเหวี่ยง โดยใช้ มือเราเนี่ยทำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ให้ตีไปที่ประมาณต้นคอ โดยที่เรา ปล่อยน้ำหนัก คล้ายๆว่าเราปล่อยน้ำหนักไปที่แขน แล้วก็ตีไปที่ต้นคอ ทำไมถึงสำคัญนะครับต้นคอตรงนี้หรือบ่าที่เราใช้ บางคนก็ใช้แบกหามหยิบนั่นหยิบนี่มันคือส่วนของเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดใหญ่ในบริเวณนี้ ที่มันจะไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงสมองหล่อเลี้ยง อวัยวะภายในนะครับตัวนี้ก็เป็นการกระตุ้นให้เส้นเลือดบริเวณต้นคอเนี่ยทำงานได้ดี นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเริ่มทำสัก2 3 4 5 ท่าก็จะเริ่มมีความร้อนเข้ามาแล้วนะครับ ความร้อนหรือความอบอุ่นในร่างกาย อย่าลืมนะครับทำไปก็ สำรวจ ท่า ยืนของเราด้วย ท่านี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีท่าต่อไปนะครับ โปรดติดตาม